ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต่างก็พากันพูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อสองนักแสดงชื่อดังอย่างเฉินเฟยอวีและโจเย่ได้มาเดินพรมแดงคู่กันนะคะ เพื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Yesterday One More ที่งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปักกิ่ง 2023 และเมื่อดูจากภาพจะเห็นได้ว่าทั้งสองคนนะคะ ต่างมีสีหน้าที่ไม่ยิ้มแย้ม และทำตัวเย็นชาใส่กันค่ะ ซึ่งใครหลายๆคนนะคะ ต่างก็พากันเข้าใจว่าเฉินเฟยอวีเพิ่งจะมีข่าวฉาวเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้นะคะ และฝั่งของโจเย่เองก็ไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงค่ะ ภาพที่ได้ออกมาก็อย่างที่เห็นนี้นะคะสำหรับประเด็นดราม่าของเฉินเฟยอวีก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีภาพหลุดว่อนเน็ตกับสาวที่มีสามีแล้ว หลังจากนั้นสตูดิโอต้นสังกัดได้ออกมาเผยว่าทั้งคู่นะคะได้คบหากันจริง และทั้งหมดเป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งสองคน และในตอนนี้นะคะ ก็ได้ยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วค่ะ และสถานภาพของฝ่ายหญิงในตอนนั้นนะคะ ตอนที่ทั้งคู่มีความสัมพันธ์กัน เธอยังไม่ได้แต่งงานแต่อย่างใดนะคะ โดยเธอเพิ่งจะมาแต่งงานกับสามีคนปัจจุบัน หลังจากที่แยกทางกันกับเฉินเฟยอวีไปแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ